ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ชายหาดกันแล้วนะครับ ตอนนี้รถแมคโคร2คันกับรถดัม1คันพร้อมปฏิบัติการแล้วครับ มาเดี๋ยวเรามาขุดดินกัน แมคโครเริ่มทำการขุดดินแล้วครับ อ๋อรถดัมมาจอดแล้ว เดี๋ยวแมคโครนะครับจะขุดดินใส่รถดัมครับ เหมือนตอนไปถมที่เราเลย ขุด ตัก มา น้องภูมิบอกว่าตักคนเดียวไม่ทันครับ ให้พ่อช่วยตักครับ เอาละครับตอนนี้รถดำน่าจะเต็มแล้วครับ เอาเยอะไหมเอาเยอะไหม เต็มรถเลยนะ ไปครับ ไป ตอนนี้รถดำก็ไปแล้วครับบรรทุกดินไปเพื่อที่จะไปถมดินตรงไหนครับ เดี๋ยวต้องคอยติดตามโอ้โหถมใกล้มาก เอาละครับตอนนี้รถดำเอาดินออกไม่ได้นะครับน้องภูมิก็เลยต้องเอาแมคโครมาโกยดินลงนะครับ ไป เอา ไปชนรถแมคโครแล้วดิอย่างนั้นอ่ะ เอาหลบสิครับไป โอเค แมคโครเปลี่ยนคันครับคันนู้นเหนื่อยแล้วครับมาเอาคันนี้ขุดบ้างครับ ให้พ่อช่วยขุดไหม ช่วยขุดครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูที่ว่าแมคโครจะตักได้กี่ตัก หมุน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 โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ ไป Let's go ครับเอ้ามาเทตรงนี้เลยนะครับนี่โอ้รอบนี้ไม่ต้องใช้แมคโครช่วยเลยครับเทดินออกหมดเลย